สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Eki The Station นะครับ หรือเรียกว่า Iki แล้วกันนะครับ <laughs> ใช่เหรอ เกมเหมือนจะดีนะครับ มีให้ตั้งค่าอย่างมากมาย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันดีกว่า อ่า โอเค เราต้องรีบเลยครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะ อ่า พลาดรถไฟกลับบ้าน กลับบ้านนะครับ อะไร อะไร กระตุกอะไร กดชิปเพื่อวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เออ เราต้องรีบไปครับ ซื้อตั๋วรถไฟหน่อยครับ ซื้อไงอ่ะ กด E นะครับ แต่ว่า โอ้ย กระตุกแปลกๆ เอ่อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวรถไฟ รถไฟรอด้วย รถไฟ หยุดก่อนจะไปด้วย เอา เอา รถไฟไปแล้ว กระโดดลงรางไม่ได้ <laughs> โอเค เราต้องหาอะไรนะ ลืมอ่าน <laughs> ต้องหาตั๋วนะครับ อุ้ย มีคนซื้ออยู่ มาตอนไหนอะเรา ระหว่างนี้ เราไม่มีตั๋ว มีอะไรบ้างแถวนี้ มันจะไม่มีนะครับ อุ้ย เด็กนักเรียนนะครับ เทรน รถไฟจะไป รถไฟ รถไฟ เอ่อ เธอกำลัง train the train โอเค ซื้อตามสบายนะครับ ผมหาทางของผมก่อนละกัน ไม่เราต้องทำไงอ่ะ เพราะเขาซื้ออยู่อ่ะ เราก็ซื้อไม่ได้ วันนี้มีอะไรหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ เขาบอกว่ามีฉากจบทั้งหมด ห้า แบบนะครับ ห้า แบบเลยนะ และที่สำคัญนะครับ มีจัมป์สแกร์แน่นอน เขาบอกมาแบบนี้ <laughs> แล้วเราไปไหนเนี่ย มันมาทำไมตรงนี้ เราจะมาทำไมอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งไปได้ปะน่ะ ก็ไม่ได้ เราโดด เราลงรางรถไฟไม่ได้นะครับ คือต้องรอเหรอ แต่เราก็ยังไม่ได้ซื้อตั๋ว เราจะขึ้นได้อย่างไร โอ้ย ตรงนี้ตัน อืม ยังไงดีอ่ะ มันไม่มีให้กดอะไรเลยอ่ะ นอกจาก น้องหนูนักเรียน train train อยู่นั่น อ่า ไม่มี ไปไม่ได้ สำรวจ map ก่อนนะครับ เผื่อแบบมีทางหนีทีไล่อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย เราโทรเรียกที่บ้านมารับได้ไหม อ่า เราไม่มีเหรียญ ใช่ เราน่าจะเรียกแท็กซี่เอานะ เอา เรามี เราไม่มีเหรียญ เราจะซื้อตั๋ว ตั๋วเครื่องบิน เอ้ย ตั๋วรถไฟยังไงอะ หรือว่าเราเป็นแบบ เป็นบัตรหรือเปล่า เออ มันต้องใช้เหรียญนะครับ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ เนี่ยมันเดินแบบ มันเดิน มัน คือแบบชนขอบนิดฉอบ ฉอบ ฉอบอะไรวะ ชนขอบนิดขอบหน่อยแล้วมันแบบ ค้างๆนะครับ กระตุกกระตุก อืม หรือเรากลับทางเดิมไหม ให้เพื่อนไปส่งไหม เราไปไหนมาเนี่ย ฮะ เฮ้ย อุ้ย เหมือนจะไป เฮ้ย ดู อะไร <laughs> ก็คือเดินกลับไปไม่ ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลยครับ เห็นหรือยังว่าเป็นยังไง <laughs> โอเค เราได้หนึ่งทับห้านะครับ เดี๋ยวนะ แต่นักเรียนเมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆนะ <laughs> หนึ่งทับห้านะ รถไฟ ขอไปด้วย เอ้า ต้องหาวิธีอื่นกลับนะครับ รถไฟไปแล้ว เออ เธอ เมื่อกี้เธอทำอะไรเราอ่ะ อุ้ย ทำไมหน้าฝั่งนี้ หยุดเหรอ เขาบอกให้หยุดนะครับ หยุดอะไรอ่ะ โหล เธอใช้เนี่ย ฉันไม่อยากคุย อ๋อ ก็เธอ เธออันนี้อ่ะ <laughs> หยุด เอ๋ย ก็เราจะใช้ที่ซื้อ เรา เธอทำอะไรตรงนี้เนี่ย ออกมาก่อน เออ <laughs> อุ้ย สามทับห้าเนี้ย sometime นะครับ บาง อ่า ผู้คนหรือที่ไม่ใช่คนนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้อยากจะคุยเท่าไหร่ โอเค เราจบมาสองแบบแล้ว มาอีกสามแบบมาดูว่าจะเป็นยังไง ก็คือต้องไป เออ เอ้ย อาจจะไปขอยืมได้หรือเปล่า เออ เรา เธอเราขอยืมเหรียญหน่อยได้ปะ ไม่ได้นะ Train the Train อีกแล้ว เราขอยืม ยืมเหรียญหน่อย เราจะไปโทรเรียกแท็กซี่อ่ะ ตอนนี้ อ๋อ อีกแล้ว Leave me alone ถ้าฉันมีนะ ถ้าฉันมี แสดงว่าไม่มี ไปหาดูก่อนครับ เผื่อมันอยู่แถวนี้ เอ้ย เอ้ย นี่ปะ เฮ้ย เราเจอเหรียญแล้ว มา มา แท็กซี่ครับ โอ้ย เดินเข้าไปดิ หรือเหรียญมันไม่พอเหรอ แล้วขนาดไหนถึงจะพอ ขนาดนี้หรือเปล่า นี่ก็ดึกมากแล้วนะ มาทำไมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีเหรียญตกเลยเหรอครับ ต้องไปดูตรงจักรยานเมื่อกี้อีกรอบดิ เอ่อ ก็ไม่มีนะจ๊ะเอ๋ยังอยู่ ดูทำไมนานจัง เฮ้ย นี่ไงเหรียญอีก อ๋อ โอเค เราสามารถคอได้แล้ว อ๋อ ก็ว่า มาครับ โทรดีกว่า โอเค กำลังจะไปในอีกสักครู่นะครับ เราอยู่ตรงนี้เลยได้ปะ แท็กซี่ครับ จะมา มาทางไหน มาทางนี้ปะ รอแป๊บหนึ่งนะ ไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะ <laughs> เธออยู่หรือเปล่า เฮ้ย เธอยังอยู่ ผมรอแท็กซี่นะครับ แท็กซี่ ไม่นานจัง <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว มาหรือยัง อยู่ข้างนอกรู้สึกจะปลอดภัยกว่าอยู่ข้างในหรือเปล่า เฮ้ย มาแล้ว แท็กซี่มาแล้ว แท็กซี่มาแล้ว ผมอยู่นี่ครับ ผมอยู่นี่ เราต้องไปขึ้นที่ไหน อ่า ผมอยู่นี่ครับ โอเค ต้องไปข้างหน้านะ โอเค แล้วก็ ไปกลับบ้าน ไปครับ แท็กซี่พากลับบ้านแล้ว อันนี้ก็คือคุณถึงบ้านแล้วนะครับ ก็แค่ทนฟัง อ่า คลื่นวิทยุที่น่าเบื่อนะครับ อ่า ใน ในแท็กซี่นิดหน่อย อีกสองแบบนะ ผมว่ามันต้องพลาดแท็กซี่สักหนึ่งแหละ แท็กซี่ออกมาแล้ว ผมจะวิ่งไปขึ้นรถแล้ว แท็กซี่ แท็กซี่ อ่ะ อ้าว แท็กซี่จะไปปะเนี่ย ถ้าผมไม่ขึ้นน่ะ ผมไม่ขึ้นครับ เชิญเลยครับ ไม่ไปแฮะ โอเคครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอีกสองจบมันจะต้อง มันจะต้องทำยังไงมันถึงจะจบนะครับ ใครที่เคยเล่นหรือมีแนวทางอะไรก็บอกกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ